เรียนจีนกับ老师กระต่ายสวัสดีค่ะ大家好你们准备好了吗？如果准备好了，我们开始上课。วันนี้เราจะมาเรียนหน่วย我的天空ท้องฟ้าของฉัน太阳太阳ดวงอาทิตย์月亮月亮ดวงจันทร์星星星星ดวงดาว云云เมฆ今天我们学到这儿再见แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ。